สวัสดีชาวเพื่อนกีตาร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเล่น Power Cord ที่ผมโชว์ไปก็คือ A minor นะครับ อ่าแต่นะฮะถ้าเราจะต้องเล่น A minor แบบเพียวๆเลยที่ไม่ต้องใส่โน้ตเพิ่มเข้าไปในระหว่างจังหวะระหว่างห้องของมันเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่แบบแบบนี้ไปตลอด มันก็จะมีแค่การ อุดสายด้วยสันมือขวาแทรกเข้ามาให้มันเป็นเสียงบอดๆติดๆบอดๆติดๆบ้าง ผมก็เลยต่อยอดแล้วเพิ่มโน้ตเข้าไปโดยนะครับผมเพิ่ม D เข้าไป ตรงนี้นะครับ เนี่ยนิ้วก้อยเอานิ้วก้อยเล่น D แล้วก็เอานิ้วกลางเนี่ยมาเล่น G มี E ด้วยนะครับ E สายเปิดสายหก นะสรุปก็คือผมเพิ่มโน้ต E ผมเพิ่มโน้ต G ผมเพิ่มโน้ต D มันก็เลยกลายเป็น แล้วก็ อ่าแต่สิ่งที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับไม่ได้ใช่ตัวนี้หรอกอันนี้ก็คือโอเคถ้าใครตามทันก็เอาไปลองดูนะครับ D เข้าไป G เข้าไป แต่ผมจะสอนลูกเนี้ย เนี่ยมันง่ายเลยนะ ก็คือเล่น C กับ D บนสายล่าง สายสามนะครับดีดให้มันโดนสายสองไปด้วยเลยนะครับให้มันเป็นเสียงประสานกันนิดนึง อย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยอย่าอย่าเอาเอาแบบนี้นะ ถ้าเอาแบบนี้เนี่ยมันมันจะดูแบบยังไงล่ะมันมันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับให้มันประสานกันนิดนึง อย่างนี้ ดีดทีเดียวพอนะฮะดีดแค่โน้ต C ส่วนโน้ต D เนี่ยตบสายเอา อย่างนี้ อย่างนี้ อ่าอย่าอย่าไปแบบนี้นะ นะฮะ หรือแบบนี้ก็ไม่เอา อันนี้ไม่เอาเอาแบบนี้ ดูเหมือนยากใช่ไหมนะครับจับ A minor อยู่ดีๆแล้วจะเลื่อนมาอย่างเงี้ยมี ทริคมาฝากก็คือเราจับฟอร์ม A minor เนี่ยเราจับบนสายเปิดแล้วก็ใช้งานแค่นิ้วชี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะเนี่ย เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเวลาเราจะเล่นไอลิกที่ผมบอกมาแค่สองโน้ตเนี่ยเราก็แค่เลื่อนมานะครับโดยที่ ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับไม่ต้องไปยกออก แค่เลื่อนมา เลื่อนมาหยุดอยู่ตรง เฟสที่ห้าแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็ดีดนะฮะ แล้วก็ตบสายโดยเอานิ้วนางเนี่ยตบลงไป อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เลื่อนมา แต่ตอนเลื่อนเนี่ยยกขึ้นหน่อยนึงนะถ้าไม่ยกมันจะกลายเป็นเสียงมันจะรูดมา เนี่ยมันจะรูดมายกขึ้นหน่อยนึงพอยกมันจะเสียงบอดไงพอเราเลื่อนมาปุ๊บเนี่ยมันมันมันก็จะไม่มีเสียงรบกวนอะไรเท่าไหร่ ดีดแรงๆขึ้นสักนิดนึงก็ได้ไอ้ลูกเนี้ย นะฮะ เนี่ยดีดแรงๆอืม ทำไมผมถึงอยากให้เพิ่มตรงนี้เข้าไปเพราะว่า คงเป็นเพราะว่าแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้ที่ผมสอนตีคอร์ด นะครับเสียง clean ใช่ไหมอ่าก็คือความเป็นเบสกับความแหลมความความแหลมเนี่ยเอามาผสมกันความเป็นเบสก็คือการเล่นไอ้นี่หลักๆแล้วเนี่ย อ่ายิ่งเราเพิ่มหมู่สายด้วยสันมือขวาเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีความทึบความการเป็นเบสเยอะ ความทุ้ม อ่าดังนั้นนะครับเราก็เลยจะแทรกนะครับไอ้ lick ตรงนี้อ่าไอ้แทรกไอ้ไอ้ power chord ตรงนี้ด้วย lick สั้นๆที่มันเป็นเสียงแหลมเสียงกลางแทน เห็นไหม เนี่ย ถามว่าอ่าทีนี้กลับมาในตอนแรกหน่อยนะครับว่าจะไม่พูดแล้วล่ะ <laughs> มันจะยาวไปแต่ไม่เป็นไรอ่ะ คือสามารถที่จะเอามาแทรกได้ตอนที่เติม D เติม E เติม G เข้าได้ไหมได้ได้เหมือนเดิม นะอ่าเราเราอาจจะเอาตอนแรกเนี่ยเราอาจจะเอาไอ้ตรงเนี้ย พอรอบที่สองเนี่ยเราเรามาเอาไอ้ไอ้นี่ใส่ เห็นไหม อ่านะครับตามจริงมันมีวิธีการแทรกเนี่ยอยู่เยอะเวลาที่เราเราเล่นคอร์ดแบบเนี้ย อ่าไม่ใช่ว่าจะเป็นการทำแบบที่ผมผมทำอย่างเดียวนะบางคนก็อาจจะเลือกเอาการกัด pick ก็ได้นะสั้นๆ แล้วแต่นะครับว่าเวลามันพอไหมนะครับแต่นี่ก็คือเป็นการยกตัวอย่างนะจาก basic พื้นฐานที่เราจะตีเป็น A minor แบบว่ายาวๆไปเนี่ยอาจจะมองดูน่าเบื่อหรือเปล่า อันนี้ก็คือเป็นหลักๆมาจากตรงนี้นะครับอ่าหลักๆมาจากตรงนี้ มีแค่เทคนิคมือขวานะครับการ อ่าอุดปล่อยอุดปล่อยอุดปล่อย อ่าโอเคนะครับมาแชร์ไอเดียนะครับในการสร้าง riff Power Cord แบบเท่ๆด้วยการใส่ lick สั้นๆนะครับแค่สองโน้ตนะครับ C กับ D ตบสายดีดแรงๆกันนิดนึงเข้าไปเนี่ยก็ได้รูปแบบของ riff Power Cord ที่ดูเท่ขึ้นกว่าเดิมแล้วลองดูครับ